ยังมีแรงฝั่ง buy ยังถืออยู่นะยังได้อยู่ นะแต่ถ้าไม่มีไม้นะครับหรือว่ายังไม่มีไม้เนี่ยผมก็รอนะ ขอดูเบรกที่หนึ่งเก้าสามสองกับหนึ่งเก้าสี่สองหน่อยแต่ถ้าสี่สองเลยหรือว่าหนึ่งเก้าสี่สามเลยเนี่ยเป็นจุดที่จะ sell นะ นะแต่ถ้ายังขึ้นไป test ยังไม่เกินหนึ่งเก้าสามสาม สามสองเนี่ย ยังไม่ผ่านหรือว่า breakdown ตัวนี้อาจจะเข้า sell จากจุดนั้นก่อนเลย แต่อย่างที่บอกเนี่ยภาพรวมเป็นการ sell สั้นส่วนเทรดนะถ้าเกิดเขาเบรกราคาชะลอย่อจากจุดนี้ได้เลยนะครับสองสี่สองห้าเนี่ย อาจจะหวดก่อนสักสองสามร้อยจุดเหมือนกันก็ถอยมาหนึ่งแปดอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับ แต่ต้องรีบเก็บ นะเพราะว่ายังอยู่ค้ำโซน follow buy ที่หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งหก safe safe ก็หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ตอนนี้ก็ แต่แรงซื้อยังเยอะกว่าครับ buy ต่อก็ เอส แอล เท่าไหร่นะ สองสามสองศูนย์ไม่เอาดีกว่า ผมจะรอเขาสะบัดห่างเส้นสีแดงนะฮะทิ้งราคา high จริงนะครับแล้วเหลืองตัดน้ำเงินกลับลงมาจะเก็บ sell แต่ถ้าเหลืองตัดน้ำเงินจากช่วงโซนราคาจากหนึ่งเก้าสองสามทิ้งมา breakdown ถอยมาหนึ่งเก้าสองสอง สองหนึ่งเนาะนะฮะ หรือสองศูนย์เนี่ยนะครับ ใหม่ ได้ลุ้น ได้เล่นเลยอะได้เล่นมุมหนึ่งเลยผมบอกเลย จะ sell เลยก็ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ confirm นะครับ รอสองมุมรอ confirm โดยแท่งเทียนหรือราคาจริงและตลาดจริงปัจจุบันกับ นู่นแหละมุมรอตามแผนแผนก็คือรออยู่ที่ test หนึ่งเก้าสามสองสามสามเนาะ นะครับกับหนึ่งเก้า pending order ได้เนาะก็หนึ่งเก้าสี่สาม หนึ่งเก้าสี่สอง เซ็งเลยเน็ตหลุดเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ เอ็ม สิบห้า ก็ยังอยู่ข้างบนเนาะ ฮะ อย่าลืมพี่ๆที่มีหรือว่าเรียนรู้ด้วยกันฝึกด้วยกันก็ลองใช้เทคนิคเดียวกันได้นะฮะ จะได้เทสและฝึกไปด้วยกันครับพี่ๆ ตัดสักทีดีบ้อเนี่ย จะตัดก็ไม่ตัดนะ Sell สั้นสักสองร้อย หนึ่งสี่หนึ่งห้าใบ กลัวมันจะหนึ่งหกไม่ถึง นะฮะ เอา หล่นลงมาอีก ย้ำโซนลงมานะครับย้ำโซนลงมา เออ ได้เล่น ย้ำโซนลงมา ย้ำโซนลงมา เมื่อกี้รีบเทไปนะครับแต่ว่ายังมีเบรกอยู่เนาะ หนึ่งสามอันนี้ get ready นะครับ buy get ready นะฮะ ถ้า pending ให้ใช้หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์แล้วกันเนาะถือว่าแข็งแรงและปลอดภัยนะครับในโซนแถวนี้ยังมอง follow buy อยู่นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดเขาทิ้งปู๊ดลงมาแล้วหมดแรงแถวนี้ก็จะ follow buy หวด buy ทั้งหมดเนาะ ครับ แต่เดี๋ยวขอดูแรงทิ้งตรงนี้ก่อนนะ ปื๊ดกลับมาทิ้งหน่อยนะเนี่ยจะได้ปุ๊ดลงมาหน่อย นะถ้างั้นหนึ่งเก้าสามสองสามสามต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง นะฮะ ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็รอไปก่อนนะครับ ดูว่า สะบัดกับ H เอช วัน อยู่นะฮะ งวงสะบัดงาหรือว่างาสะบัดงวงอยู่นะตอนนี้ <laughs> ครึ่งทางของ เอช วัน เลยเนาะนะครับเดี๋ยวดูว่าช่วงปลายชั่วโมงเนี่ยเขาจะเก็บ ราคา body เขายังไงนะครับ กลับมาลูกเส้นแดงก่อนนิ่งๆกลับมาเส้นแดงก่อนลูกนิ่งๆ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าบ่ายสักที เก็บได้นะ สองห้าสอง แต่อย่าลืมแผนสำรองเลยนะฮะ สำหรับไม่มีสายไม้นะส่วนใครมีไม้บายอยู่นะก็ยังถือได้แต่ให้ใส่แนวกันหน้าทุน ไว้ตามที่เรา limit ได้สามสิบจุดห้าสิบจุด ถ้าเกิดมันหล่นมาโดนได้แนวหน้าทุนแล้วเบรกราคาเขาเรียกว่าทิ้ง pin bar แล้วกันเนาะหมดแรงหมดแรงแล้วกลับยกเหนือในโซนแถวตรงเนี้ยมากกว่าหนึ่งสามหนึ่งหรือหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ยนะครับเราก็ follow buy ไว้ก่อน get ready นะครับหรือรอเปิดด้วยตาเนาะนะ นี่กำลังมันย้ำโซนอยู่ ยังไม่ผ่านเส้นแดงนะครับยังอยู่ใต้ ยังอยู่ข้างบนอยู่กลับมาแค่ test test ราคาก่อน ย่อมา test ก่อน จะปึ๊บโป๊ะปิดปั๊บ confirm ดีๆเนี่ยก็เออ ค่อยดูจะย่อได้ต่อหน่อย ตอนนี้ยังอยู่ในมุมแรงแรงซื้ออยู่ เดี๋ยววิ่งไม่ขาด มันก็ไม่ไม่ใช่ไม่ขาดมันก็ไกลอยู่นี่ เจ็ดร้อยอ่ะ ครึ่งทางก็สี่ร้อยเลยนะจุดเนี่ย แต่ว่า เอ็ม สิบห้า ยัง test เส้นแดงอยู่ <coughs> นะครับ ขอขออยู่ขอจะเบรกตัวเบรกตัวหน่อย ตลาดยังบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ แรงซื้อยังเยอะอยู่เยอะอยู่นะฮะ ขอเวลาสักประมาณสิบห้านาทีนะฮะ ตลาดบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อภาพหลุดโถอาจารย์สวัสดีครับ แหมภาพหลุดนะ เน็ตหลุดนะพี่พี่ นะครับ เลยต้องโอนละมนโอนละหมาเลยเอา เอาใหม่นะครับเดี๋ยวแชร์ ขึ้นใหม่มองไม่เห็นเลย โถเอ้ย เน็ตมันหลุดไป ปิดกล้องแล้วมันจะได้ไม่ไม่ delay เครื่องเฉยๆพี่เรื่องเรื่องอ่ะบางทีเราไลฟ์นาน <laughs> เครื่อง delay เลย ผมขอขยับ frame หน่อยแล้วกันนะพี่นะ ดู frame เล็กแล้วบางทีมันปวดหัวเนี่ย <laughs> ลายตาเหลือเกิน ภาพรวมยังยกยกยกอยู่เนาะ นะครับเนี่ยรอชนตรงนี้อยู่ นะครับมุม sell เนาะสามสองสามสามนะ หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะมุม follow buy เนาะ ทิศทางแรง volume มีสิทธิ์อาจจะย่อย่อถอยมาได้นะ อาจจะเข้า sell ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะเพราะว่ามีแรงซื้อ ชนะอยู่ตรงนี้นะครับ เยอะมาก นะครับ มันจะมีถ้าใครเหลืองก็อยู่ตรงนี้เนาะน้ำเงินแล้วก็แดงมันเตะเส้นแดงอยู่ตรงเนี้ย โซนใช้ pending นะนะฮะ buy limit sell limit ได้นะครับ หรือจะเอาไว้ไปเปิดมือก็ได้นะครับส่วนตัวนี้ตัวผมรอเปิดมือเนาะ สามสองสามสาม sell นะ นะครับ เดี๋ยวรอขอขึ้นไปย้ำก่อน นะครับ หรือดูว่าถ้าดูว่าเขาย่อมาแล้ว แรงได้เปรียบกว่าเนี่ยสองศูนย์ว่ะ ยืนเหนือตัวนี้พอดีเลย retest ถอยกลับนะครับ หรือจะ follow buy จากจุดนี้ไปเลยดี หนึ่งเก้าสองสาม เอส แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งแปด บึ๊บ รอดีกว่า รอเล่นโซนบนดีกว่า กับรอย่อมา follow buy ดีกว่า